SMG on Tour
สวัสดีค่ะ SMG News Channel ช่วง SMG on Tour ค่ะ พบกับตุ๊กตาพิชามนนะคะ ค่ะเทปนี้นะคะเรายังอยู่กันที่บริษัทสยามฮิตาชิเอเลเวเตอร์จำกัดค่ะ วันนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งโครงการด้าน CSR นะคะ คุณศิวกรแสงอุไรภควัฒน์ค่ะ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายผลิตค่ะ วันนี้นะคะจะพาพวกเรามา on tour Co-working Space พร้อมๆกันค่ะ พี่ศิวกรคะโครงการ Co-working Space ครั้งนี้อะค่ะ เกิดขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์อะไรคะ
ภายใต้วัตถุประสงค์ก็คือให้เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับในการทำงานของทางพนักงานฝ่ายผลิต
อ่า
นะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็มีการจัดทำ Co-working Space ตรงนี้เกิดขึ้น ในส่วนของโรงงานครับ
อ๋อ ค่ะวัตถุดิบจากที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี้ยค่ะมาจากวัตถุดิบอะไรคะ
เป็นคำถามที่ดีนะครับ วัตถุดิบที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือเป็นเศษ
เราอยู่ตรงนี้นะคะ
scrap เศษวัตถุดิบที่เหลือจากการผลิตลิฟต์
อ๋อจริงเหรอคะ
นะครับ ครับ ในส่วนตรงนี้เราก็เอาไม้เนี่ยนะครับ
เอาไม่ธรรมดา
เอาเหล็กเนี่ยที่เศษเหลือๆตัดสั้นๆเนี่ยมาทำเป็นตัวโต๊ะนั่ง เป็นตัวโต๊ะนั่งอย่างที่เราเห็นอยู่ในนี้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นเก้าอี้นอน เป็นเสาไฟเดี๋ยวไปดูข้างนอกก็ได้มีเสาไฟด้วยนะครับ
ค่ะ
และ co-working space ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ได้แรงความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการทำระบบของตัว
อ๋อ
5 ส
ค่ะ
นะครับ เพื่อเป็นการให้เราเปิดสถานที่มีพื้นที่ในการทำงาน มีพื้นที่ในการพักผ่อน ให้พนักงานเนี่ยผ่อนคลายในเรื่องของตัวกันหลังจากที่เขาทำงานค่อนข้างหนักมาขึ้น
อาค่ะงั้นเราไปชมแต่ละจุดของ Co-working Space พร้อมๆกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับยินดีเลยครับ เราเห็นไหมครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับเคาน์เตอร์บาร์นี่ก็มาจากไม้นะครับ
ค่ะ
ที่ไม้ลัง
ไม้หลังเหรอคะ
ไม้ลังครับที่เรา
อา
สั่ง
น่า
วัตถุดิบมาแล้วก็มีเศษไม้อยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เศษเหล็กนะครับ เป็นเหล็กฉากนะครับ ที่เหลือจาก
ในกระบวนการ
การทำ ลิฟต์นะครับ
วัสดุที่เหลือใช้ในกระบวนการผลิตทั้งนั้นเลยของสยามฮิตาชิเอเลเวเตอร์ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ ครับ และตรงนั้นก็เป็นไม้โยกนะครับโดยการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับ สามารถนั่งโยกได้
อ๋อ อันนี้คือพื้นที่ใช้สอยที่ใช้งานได้จริง
นะครับ ใช้งานได้จริงครับ ในการประชุมแล้วก็มีการประชุมกันตรงนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ
ในการประชุมของแต่ละฝ่าย
ถือเป็นโซนพักผ่อนของพนักงานเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ก็มาคุยกัน ครับ ครับเพื่อเป็นการ relax ของเขานะครับ แล้วก็มีอะไรมีการประสานงานกันการคุยกันนะครับ ในการทำงาน
อ๋อโอเคค่ะนอกจากนี้อะค่ะที่ Co-working Space ตรงพื้นที่นี้ยังมีพื้นที่อื่นอีกเปล่าคะ
มีครับ มี co-working space อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ในส่วน โรงงานอยู่ในส่วนของออฟฟิศเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ศิวกรมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะสำหรับเทปนี้ SMG on Tour ของเราก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสาวสองคนนะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในเทปหน้านะคะสำหรับเทปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่มาเยี่ยมเรา ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
SMG on Tour.